สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ บริษัท เอ็ม สามสิบเก้า จำกัด พร้อมเดินหน้าลุยสร้างสรรค์ผลงานเอาใจคนดูอย่างต่อเนื่อง จัดงานพิธีบวงสรวงเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุด รักได้แรงอก โดยจัดพิธีบวงสรวงขึ้นณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธินค่ะ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานภาพยนตร์ที่สอดแทรกกลิ่นอายของภาคใต้อย่างการรำมโนรา ศิลปะการแสดงพื้นเมืองมรดกภูมิปัญญาไทย เข้ามาผูกเรื่องไปกับความทันสมัยของเรื่องราวทั้งพิสดารพันลึก และเคล้าเสียงฮาแบบไร้ขีดจำกัด ตามภาษาคนใต้ที่คุณจะสนุกและประทับใจไปในเวลาเดียวกัน โดยได้ผู้กำกับฝีมือดีที่วางมือไปแล้วถึง สิบห้า ปี กลับมากำกับอีกครั้งกับดรชัยแฮกวรดมสิริสุข จะเป็นอย่างไรไปฟังจากบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้กำกับ ก่อนหน้านั้นก็เคยกำกับไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เอ็ด ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด สิบสี่ สิบห้า ปีผ่านมา สิบ ก็กลับมาได้ทำภาพยนตร์เรื่อง รักได้แรงอกเนี่ยนะครับ เป็นภาพยนตร์ทางทางใต้ ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ตื่นเต้นเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราไปโฟกัสในเรื่องของการเป็นผู้บริหาร การไปเป็นโปรดิวเซอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่พอภาพยนตร์เรื่องนี้เรามีความรู้สึกว่าเราจะรู้ nature รู้ธรรมชาติ รู้เส้นเรื่อง ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราก็อยากถ่ายทอด บางทีในบางเรื่องในเส้นเรื่องเนี่ย การไปอธิบายกับการได้ลงมือทำเองเนี่ย มันจะแตกต่างกัน ก็เลยมีความรู้สึกว่า พอผู้ใหญ่ให้โอกาสปุ๊บ ทาง เอ็ม สามเก้า บอกว่า งั้นชายแฮกก็ comeback มาสิ ทำไมหายไปไหนมา ทำไมไม่มากำกับหนัง ก็เลยมีความรู้สึกว่า พอทางผู้ใหญ่ให้โอกาสปุ๊บ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า โอเค งั้นภาพยนตร์เรื่องรักได้แรงอกเป็นภาพยนตร์ใต้ เป็นภาพยนตร์ในฝันของตัวเองอยู่แล้ว ก็เลยลงมือทำด้วยตัวเองครับ กดดันไหมก็ก็กดดันนะครับ เรายอมรับตรงๆว่าในปัจจุบันนี้ผู้กำกับเกิดใหม่ แล้วก็ มีความสามารถเยอะมาก จุดขายของแต่ละคนก็ต่างกัน แต่บังเอิญภาพยนตร์เรื่องนี้จุดขายก็ตรงที่ว่า หนึ่ง เราเป็นผู้กำกับอยู่แล้ว สอง เราเป็นคนภาคใต้ แล้วก็เรารู้จักจังหวัดนครศรีธรรมราชดีมาก แล้วมันเป็นถิ่นฐานบ้านเกิด แล้วเรื่องนี้เขาต้องการโฟกัสไปที่วัฒนธรรมประเพณีหรือซอฟต์พาวเวอร์ทางทางใต้อะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมโนราเรื่องอาหารการกินก็ก็จะพยายามสอดแทรกในในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ในในในส่วนของบทนะครับ ก็เป็นบอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์วัยรุ่นนะครับ พอพูดว่าภาพยนตร์ใต้ เอ๊ะ จะมโนราทั้งเรื่องหรือเปล่า เป็นภาพยนตร์วัยรุ่นนะครับ พระเอกเป็นนักศึกษามหาลัย นางเอกเป็นนักศึกษามหาลัย มีการไลฟ์ TikTok มีการ แบบเป็นยุคปัจจุบันเลย มีเน็ตไอดอลคือปัจจุบันของวัยรุ่นยุคนี้ เอาอย่างนี้แล้วกันเหมือนวัยรุ่นสยาม แต่เราแค่ยกวัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นวัยรุ่นภาคใต้ ซึ่งเรามองว่าปัจจุบันนี้จริงๆแล้วกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดไหนๆเนี่ยมีความทันสมัยเหมือนกันหมดเลย แต่แค่วัฒนธรรมประเพณีมันยังมีสอดแทรกอยู่บ้าง แล้วเรื่องนี้เป็นหนังวัยรุ่นที่ที่พูดภาษาใต้ ความเก๋มันอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็โชคดีว่าในเรื่องเนี่ยเราต้องการนำเสนอพระเอกเนี่ยเป็นลูกครึ่ง คนกรุง มีพ่อเป็นคนกรุงเทพ มีแม่เป็นคนภาคใต้ ภาคกลางกับภาคใต้ แต่ด้วยความที่พระเอกไปอยู่ภาคใต้ ก็เลยซึมซับวัฒนธรรม แล้วก็อยากจะถ่ายทอดความเป็นใต้ออกมาในลักษณะที่เป็นคนของคนภาคกลาง แล้วนางเอกเป็นคนใต้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เรามีความรู้สึกว่ามันก็จะมีเสน่ห์ในในการนำเสนอในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ มีตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่พล็อตเรื่องเลยเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องโดยเราเองด้วยนะครับ เป็นคนคิดพล็อตเรื่องเอง แล้วก็มีการปรับ แล้วก็มีการคุยกับคนเขียนบทนะครับ โชคดีเราได้น้องไตเติ้ลนิรัติใสมามาช่วยเขียนบทเรื่องนี้ให้ แล้วก็นักแสดงนักแสดงนี่คือจริงๆเอาตรงๆนะ มองมองเปากิ่งการอยู่แล้ว คือไม่รู้จักเปากิ่งการมาก่อน แล้ววันนั้นโชคดีมากที่ได้ดูโหนกระแส ถ้าใครจำได้ <laughs> ก็มีความรู้สึกว่าเห็นพี่หนุ่มสัมภาษณ์น้องเปากิ่งการ แล้วพี่หนุ่มอยู่พูดประโยคนึงแล้วเราแล้วเราจำได้เลย เธอน่าจะไปประกวดนางงามนะ เธอสวยอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเออน้องคนนี้สวยจริง แล้วมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นนางเอกละครหรือนางเอกภาพยนตร์ได้ ก็เลยจำเปากิ่งการตั้งแต่ตอนนั้น แต่ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่พอมีโอกาสตั้งแต่เริ่มทำบทภาพยนตร์เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราก็นึกถึงเปากิ่งการเลย เพราะมีความรู้สึกว่ายุคนี้นางเอกใต้เนี่ยนักร้องใต้ที่สวยแล้วก็ที่กำลังมาเนี่ยมีใครบ้าง ก็บังเอิญจังหวะพอดีเปากิ่งการก็เป็นที่รู้จักทางทางใต้พอดีเราก็เลยได้โอกาสนี้ ก็เลยคัดเลือกนักแสดงหรือแม้กระทั่งอย่างน้องจัสมินเองหรือหลายๆคนที่เป็นนักแสดงรุ่นใหม่ทางภาคใต้เนี่ยเราก็เลือกนักร้องที่กำลังดังและที่กำลังมาที่ทางภาคใต้รู้จัก ก็เลยเอามาแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเออเอาเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบว่าเจาะลึกแบบว่าไปประวัติศาสตร์ไม่ใช่อย่างนั้น แต่อย่างเช่นลำมโนราเนี่ยคือพระเอกเป็นเน็ตไอดอลเป็นลำมโนราและเป็นที่ชื่นชอบของของในมหาลัยของคนแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ถึงขนาดว่าที่มาที่ไปของมโนราหรือขบวนขั้นตอนของขั้นตอนคือเราหยิบกิมมิคหยิบกลิ่นอายของของพวกนี้มา แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับบอกได้เลยว่าแม้กระทั่งบ้านพระเอกบ้านนางเอกเราใช้ location แบบริมทะเลมีความวัฒนธรรมเป็นภาคใต้เรา set up ขึ้นมาเราเราสร้างมันขึ้นมาโดยที่แบบว่ามันมีอยู่แล้วแต่เราไปปรับตกแต่งให้ให้มันมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมีการ set up คืออยากให้เป็นหนังหนังสวยตลกแต่เป็นภาพยนตร์ที่ที่มีภาพสวยงามในภาพยนตร์เรื่องเรื่องนี้ครับก็ อ่ะภาคใต้อ่ะชอบอยู่แล้วแน่นอน ส่วนภาคอื่นๆที่ติดตามชมเนี่ยอย่างที่เราดึงน้องกินจินนะมาเนี่ยกินก็จะเป็นตัวแทนของคนทุกภาคอยู่แล้ว ซึ่งกินเขาก็เป็นพระเอกช่องเจ็ดทุกคนก็รู้จักอยู่แล้ว แล้วก็ เสน่ห์อย่างที่เราบอกครับ น้องเป็นคนพ่อเป็นคนภาคกลางแม่เป็นคนภาคใต้ ซึ่งเรื่องพวกนี้ก็จะมีเยอะในวัฒนธรรมจริงๆ ฉะนั้นการที่เราจะสอดแทรกวัฒนธรรมให้ให้คนภาคอื่นๆได้ซึมซับเนี่ยมันมันมันจะไม่ยากในภาพยนตร์เรื่องนี้ คือเราไม่ได้มุ่งเน้นไปในเรื่องประเพณีวัฒนธรรมเต็มร้อย เอาแค่แบบว่าแตะแตะกลิ่นแล้วก็ให้มีความรู้สึกว่าเออเนี่ยมีความเป็นใต้ ซึ่งความเป็นใต้เนี่ยเราใส่ในเรื่องของภาษาอยู่แล้วนะครับ มีการพูดคุยเป็นภาษาใต้อยู่แล้วเรื่องเรื่องนี้ครับ เริ่มถ่ายทำนะครับ หลังจากบวงสรวงตอนนี้นะครับ ก็นักแสดงก็ทำงานหนักมาก เพราะว่าหนึ่งพอพอรับการอนุมัติปุ๊บ เปิดกล้องปุ๊บ โปรแกรมฉายมาปุ๊บ ทุกอย่างต้องต้องรันงานเลย อย่างพระเอกตอนนี้อย่างน้องกินกับน้องปอก็ต้องไปเรียนรำมโนรา และที่สำคัญเนี่ย มีเรื่องของชาชักโรตรี ซึ่งพระเอกนางเอกก็ต้องต้องทำให้ได้ด้วยเรื่องนี้ แล้วที่สำคัญเนี่ยมันมีซีนใหญ่ๆ ฉากใหญ่ๆ มีเรื่องกลางทะเลด้วย มีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ถือว่า ดูเหมือนหนังไม่มีอะไรนะ แต่พอออกคำก็จริงๆเนี่ย ก็ซีนยากๆเยอะ บอกได้เลยว่ามีซีนยากซีนใหญ่เยอะ ยิ่งโดยเฉพาะฉากคอนเสิร์ตนะครับ อันนี้เราก็บอกเลยว่าเราไปถ่ายทำกันที่วัดไอ้ไข่เผื่อพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับ อยากไปไหว้ไอ้ไข่ไปวัดเจดีย์ที่นคร หรือตาพานบุญนะครับ วัดยางใหญ่อะไรอย่างเงี้ยหรือวัดพระมหาธาตุก็ตาม ยินดีครับต้อนรับฉากใหญ่ๆ เราก็จะอยู่ในสถานที่พวกพวกนี้หมดเลย ใช่ครับ ลงไป survey บินลงไปใต้ จริงๆภาพยนตร์เรื่องนี้การเดินทางมาก็ระยะนานพอสมควรนะครับ กว่าจะได้เริ่มเปิดกล้อง แต่พอเปิดกล้องปุ๊บก็ก็ถ่ายเลย แน่นอนครับก็ ตั้งใจนะครับ อยากให้เป็นภาพยนตร์ภาคใต้วัยรุ่นที่น่ารักและก็เข้าถึงคน ให้มากที่สุด อ่าก็อยากจะให้ มีรายได้เยอะๆ มหาศาลนะครับ ตั้งเป้าไว้ในใจอยู่แล้ว แต่นี้ยังไม่ขอบอกก่อน แต่ตั้งเป้าไว้ในใจตะกี้ตอนบวงสรวงอธิษฐานไปแล้ว ก็อยากจะทำให้ดีที่สุด ก็อยากจะบอกว่า ไอ้ไข่ช่วยด้วยนะ <laughs> เออไข่ไข่ช่วยผีชายแฮกด้วย แล้วก็ตาผ่านบุญด้วย วัดพระธาตุเมืองคอนด้วยนะครับ ก็ก็ก็อยากจะฝากนะครับ ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยอยากนำเสนอในมุมมองของความเป็นใต้ที่น่ารักน่ารักสดใสสดใสครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ